สวัสดีครับ เจอกันตอนเช้าๆนะครับ อยู่หนางาน ลานตรงข้ามปตทสามพร้าว อยู่อุดรธานีนะครับ มา ซื้อข้าวครับผม แอดมินซื้อข้าว นั่นผู้ใดนะไอ้ตุ้ยมาสั่ง หวานนี้ต้องเขาต้องข้ามถนนครับ นี่มาฮอด งั้นเราเดินทางมาจากวัดนะครับ ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ พิมพ์แสงสีเสียง ข้ามไปก่อนเนื้อบาท รถมารถมา บรรยากาศดีครับวันนี้ ข้ามไปอีก ซื้อข้าวซื้อข้าว เอาเศร้าครับ นี่ครับหนังงั้น ลานตรงข้ามปตทสามพร้าว บนสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ไปไป นี่นะครับ รับเชิญอุ๋งอิงพระเอกนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทีมงานเขานะกำลัง รถลำโพงไม่จอด ท่านกินข้าวกินน้ำนะครับสองโมงกว่า ได้ลงของพอดี เสร็จจากนี้นะครับวันที่ยี่สิบห้านะครับก็มีงานต่อที่โคราช ห้วยแถลง เอ้ยยังกินอ่ะ
ต้มเขา
ต้มข้าว
โจ้พอละ พูดว่าหลายเขานะ
มีใคร ดูดิ
ลูกโดดจัดเลย
สามารถกินได้อยู่ตอนนี้
ผัดเลย ตัดขอเอากระทะมาดูจังเดี๋ยวเราต้มไก่ หาน้ำขอบ้านดู
นี่ใส่
ร้านอยู่ไหน
ไอ้ไอ้ เอากระทะไอ้นะ กระทะกระทะ กระทะ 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 เอากระทะนะ
ขี่ขายอยากให้ทานที่ฟาดที
ฮะ ถ้าว่างขึ้นมา
มันก็เทใส่หม้อไว้ตัวต้มไก่อ่ะ
นี่ นี่ ป๊าบ เราคงฟังหุ่นกำลังตั้งนะครับกำลังเทียบตั้ง นี่ก็สิคงเฮ็ดข้าวกินก่อน ลงมิกลงหยังก็สิได้เอารถจอดเทียบหน้า เวที ตามที่ก็ประมาณนี้ครับ เอ้ย บรรยากาศแบบดี ลมเย็นเซเซ
แขน
เห็นนักเสา
รู้แล้วเดี๋ยวผมจะผมผมรู้ว่าอยู่ คิดอยู่ครับ
ไก่โอ้บ่เป็นหยังหนาห้านพี่น้อง
งานเขาเริ่มครับ ยิงใคร
ระวังลมนะพี่น้อง
เออเห็นแล้ว ไป
รถปลาก็ต้องระมัดระวังพี่น้อง
ก็คือว่ากวาดร้านพื้นวัดกันคือว่าเห็นนี้หมอเขา โอ้ลืม น่าจะเอาน้ำจอดให้บอก
สังกะสีเขาก็ ของของครับ
เอา ที่แม่ ตัดเขาที่หลังไง
ชัยภูมิสังกะสีชัยภูมิครับผม
เอาน้ำ
ชัยภูมิ
จอด
จากนี้น่าจะได้เข้าชัยภูมิครับ กลับบ้าน สักวันสองวันนะครับ เสร็จ เดินทางวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบสี่เขาก็จะเดินทางไปพักแรมโคราช นะครับ ไปวันที่ยี่สิบสี่ น่าจะเป็นตอนเย็นๆนะครับ ส่วนวันที่ยี่สิบสามนี่นะครับพี่น้อง เป็นวันคล้ายวันเกิดของลุงปิยะ วันที่ยี่สิบสาม หรือว่าวันปิยมหาราชนั่นเองนะครับ วันปิยมหาราชนะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของลุงปิยะนะครับ ไกลนี้เราไปฉลองวันเกิดอยู่ ศรีสะเกษ นี่ครับกำลังตั้งลำโพง ปีนี้นะสิได้ฉลองวันเกิดอยู่บ้านครับ ปีก่อนไปพุ่นละครับศรีเกษแล้วเดินทางจากบ้านไปประมาณสี่ห้าโมงแลงฮอดพุ่นหนูค่ำครับ ไปกับภรรยานะครับ ไปกับอ้ายนิ่มนะครับหรือว่าป้านิ่มกำลังติดตั้งลำโพงนะครับ มาให้กำลังใจกันอะไรครับมื้อแลงม่วนกันนะครับสอดแจ้งบ่แจ้งบ่รู้นะครับ แต่ว่าก็มี มีไอ้ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนำผู้ใดที่มาหน้างานบ่ได้ครับ มาให้กำลังใจกันหลายๆมาหน้างานบ่ได้ก็มีกลุ่มปิดนะครับผู้ใดสะดวกมาหน้างานก็มาหน้างานเลยครับ มาสัมผัสแสงสีเสียง เอ พี เอส อภิมหาศาลซาวปี สองพันยี่สิบห้า ว่าสิเป็นจั่งใดสิดีกว่าปีก่อนบ่หรือจั่งใดครับ มาสัมผัสลองเบิ่งว่าเป็นจั่งใดครับ ปีนี้โอเคบ่นี่ระบบเสียง ระบบเสียงของเขานะครับนี่ระบบแสงสีทั้งหมดนะครับ อันนี้มิกครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้พ้อกันคลิปหน้า ขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนนะครับ